สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนที่ 62 หัวข้อเรื่องว่า พุทธวจนะมาจากไหน คำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพุทธวจนะ มาจากพระไตรปิฎก แล้วพระไตรปิฎกมาจากไหน มาจากพระไตรปิฎกของมหามงกุฎราชวิทยาลัย 91 เล่ม และของมหาจุฬาลงกรณ์ 45 เล่ม และพระไตรปิฎกทั้งสองสำนักนี้ ก็ไม่ใช่เป็นพระไตรปิฎกที่มีแต่คำพระองค์เท่านั้น จะมีคำแต่งใหม่ด้วย แล้วพระไตรปิฎกสองสำนักนี้มาจากไหน ก็ลอกมาจากพระไตรปิฎกสยามรัฐ ซึ่งถูกทำในสมัยรัชกาลที่ 5 พ.ศ. 2436 รัชกาลที่ 5 นิมนต์พระมา100 กว่ารูปทั่วประเทศมาแปลอักษรขอมมาเป็นอักษรสยาม ที่วัดพระแก้ว แปลจากอักษรขอมที่รัชกาลที่ 1ได้ทำเอาไว้ ที่เก็บไว้ที่หอมณเฑียรธรรมที่วัดพระแก้ว เอามาแปลเป็นอักษรสยาม ที่เป็นพระไตรปิฎกภาษาไทยในปัจจุบันนี้ ในเมื่อพระไตรปิฎกของรัชกาลที่ 5 คัดลอกมาจากรัชกาลที่ 1 แล้วรัชกาลที่ 1 เอามาจากไหน ในปีพ.ศ. 2331 รัชกาลที่ 1 ขอประชุมพระ 200 กว่ารูป ประชุมกันที่วัดศรีสรรเพชญ์ คือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ปัจจุบัน ใช้เวลา 5 เดือนในการคัดลอกพระไตรปิฎกใหม่ทั้งหมด โดยยืมมาจากลาวและรามัญ สองประเทศนี้ เพราะตอนนั้นหลักฐานของไทยในกรุงศรีอยุธยานั้นถูกเผาเกลี้ยงหมด ใช้เวลาอยู่ 5 เดือน รัชกาลที่ 1 ไปบัญชาด้วยตัวเองเลย ถวายอาหารเช้า ถวายน้ำปานะตอนเย็น ทุกวันตลอดเวลา 5 เดือน และสังเกตว่าไม่มีการถวายอาหารเพล แสดงว่าอาหารเพลเพิ่งมีมายุคใกล้ๆนี้เอง และเช็คในพระสูตรในพุทธกาลมีฉันมื้อเดียว ไม่มีฉันอาหารเพล แล้วหลักฐานที่รัชกาลที่ 1 เอามาจากลาวและรามัญ เป็นประเทศที่อยู่ในแถบสุวรรณภูมิ ซึ่งก็ได้สืบทอดหลักฐานมาจากยุคพระเจ้าอโศกมหาราช อยู่ในช่วง 200 ปีหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ก็เฉียดพระเจ้าสองชั่วคน พระเจ้าอโศกศรัทธาคำสอนของพระพุทธเจ้า กระจายคำสอนนี้ไปทั่วโลก 9 ตำแหน่ง ตำแหน่งหนึ่งมาสุวรรณภูมิ ประเทศในสุวรรณภูมิก็ลอกเก็บเอาไว้ สืบทอดมารัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลที่ 5 แล้วก็มาถึงปัจจุบัน ดังนั้นคำสอนของพระองค์ที่เรียกว่าพุทธวจนะ เป็นข้อมูล 2,500 กว่าปี ที่เก่าที่สุดในโลก โดยเอามาจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ ทั้งภาษาบาลีและภาษาไทย นี้คือที่มาของคำว่าพุทธวจนะ จบตอนที่ 62